กับอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัว หลายหน้าต่างนะครับ หรือว่าเปิดแอปใช้งาน หลายหน้าต่างสลับไปมานะครับ ที่เพื่อนเห็นอยู่นะครับ มีหน้าจอหลักเป็นหน้าจอ pop-up นะครับ แล้วก็จะมี แอปที่เปิดอยู่ ด้านข้างอีกนะครับ เดี๋ยวเราลองปิดก่อนทั้งหมดนะครับ วิธีการเปิดการใช้งานก็คือ ให้เรามาที่ Setting หรือว่าการตั้งค่านะครับ เลือกฟีเจอร์การเข้าถึงนะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของเมนูหลายหน้าต่างนะครับ นี่ครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ระบบก็จะ ใช้งาน ได้แล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับเมื่อเราอยู่หน้าใดก็ตามนะครับ เช่นเราอยู่หน้าหลักนะครับ ให้เราปัดจากขวาไปซ้าย ค้างนะครับ ลากจนขึ้นสี่เหลี่ยม 4 ตัวนะครับ นะครับจนเพื่อนเห็นนะครับ แล้วก็วาง จากนั้นเลือกแอป เช่นเราเลือกเครื่องคิดเลขนะครับ หากเราต้องการเปิดแอปอื่นนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเพื่อเลือกแอป นะครับ แอปไฟล์นะครับ เครื่องคิดเลขก็จะมาอยู่ในแถบ ด้านข้างตัวนี้หากเป็น2แอปก็จะสลับกันให้เรานะครับ เลือกเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น Gallery ก็จะมีแอป Gallery ขึ้นมา แล้วก็แอปที่เราต้องการใช้งาน เปิดอยู่ก็อยู่ด้านข้างทั้ง2แอปนะครับ เราก็สลับ ไปมาลักษณะนี้ได้นะครับ ลองเพิ่มให้ดูนะครับว่า ใช้แอปไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ สูงสุดได้ 4 แอปอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเลือกเพิ่มนะครับ ว่าจะได้ กี่แอปนะครับ มีแอปเยอะนะครับ เลือกเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับ ได้เยอะนะครับ ตอนนี้ 5 แอปรวมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มเติม ปฏิทิน นะครับ ได้เยอะนะครับ ซึ่งปกติเราก็ใช้งานกลางและหน้าต่างอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ดังนั้น เราก็กดสลับไปมาลักษณะนี้ ถือว่าตอบโจทย์นะครับนะคุณไม่ได้ต้องการแบ่งหน้าจอเป็น2หน้าต่าง ในจอเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะสลับใช้งานได้นะครับ ตอบโจทย์การใช้งานมากนะครับสำหรับ ตัว หลายหน้าต่างนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ Honor หรือว่า Magic OS 8.0 ก็ลองใช้กันดูนะครับ น่าสนใจมากนะครับ